ผอ.โรงเรียนครับผม
นี่ยังไม่ชินใช่ไหม
ผอ.โรงเรียนปฐมแต่วันเลย ซึ่งปีไปทำหรือที่ขอนท้ายอะปี คดีที่ขอนท้ายใช่ไหมครับ นั่นแหละ บ้านญาติก็อยู่ตรงนั้นแหละพี่ ซึ่งพอเลยจากนั้นไปไม่กี่โลครับ เป็นบ้านผมเลยครับผม เลยไปประมาณสัก 3-4 โลได้พี่ หมู่บ้านมันก็เก่งๆ นะครับ ครับผม พอว่าพี่ไปตรงนั้นก็มีข้าวทางแม่ทางการว่าข้าวทางคุณตำบลนะพี่ แล้วเป็นรอบนี้ไม่ไปก่อนได้ครับ ไม่มีนามสกุลนี้ชื่อนี้นะ พี่ ไม่มีชื่อนี้นามสกุลนี้นะครับ ในคดีที่พี่ไปทำนะครับ อ้วนหอมครับ อ้วนหอมครับ แหล่กัน แหล่กันครับผม อันนั้นอานุน อานุน แหล่กัน ถ้าว่าติดอยู่ในนามสกุลนั้น ครับผม พี่ท่อแกอีมาครับผม ในซึ่งดีๆ ซึ่งต้องหนามันจะเป็นไงเลยนี่ เดี๋ยวค่อยว่ากลับไปครับ ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากลับไปต้องหนาห้าม ครับ ซึ่งมีหนาห้ามไปกันนะครับ ต้องหนาห้ามผม เดี๋ยวมาเอาเนอะ ตอนเดี๋ยวคุยทำบ้านผีมาวันไหนนี่ ปีแมว ครับผม แต่ถึงวัน ผมจะทำงานเที่ยงวันนี้ ผมจะทำงานเที่ยงวันที่ 15 ครับผม ใช่ครับ ผม เอาปีไปหาดใหญ่ครับ ผมก็ไปคอนวันที่ 8 ครับ ได้ครับพี่ ได้ครับผม เอาโรเล็กเดโตน่าครับ ไอ้ตัวหน้าขาวตัวเดเดนั่น ผมตัวก่อน สองตัวให้เอาไปก่อนครับ ได้ครับพี่ แล้วพี่ไปกันกี่คนอันนี้ครับ ไปหลายคนนะครับ เห็นพี่ชอบว่าพี่ไปตั้ง 2 อาทิตย์ อ๋อ ครับ ได้ ได้พี่ครับ เดี๋ยวจัดการให้เลย เดินทางปลอดภัยนะครับ ได้ครับพี่ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ ไปทำคดีที่ควนทราย เรามาถามเลยว่าคดีอะไร บอกว่า
อบต.
เออ อบต. ควนทราย ไปทำคดีที่ควนทราย อยากดูอยู่บ้างไหมอ่ะ
ไม่ต้อง ไม่มีแล้วนะ
เนี่ยนะ เอาข้าราชการใส่คุกเยอะมากเลย ครับ สวัสดีครับ ยังไม่เสร็จที่คุณน้าครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ครับคุณน้าครับ เมื่อวานนะ ผมเห็นโทรศัพท์คุณน้าแล้วแหละว่าเดี๋ยวค่อยโทร เมื่อวานยุ่งอยู่ รถมันติดขัด ติดในครับผม เลยเร่งทำให้เขาให้เสร็จเลยไม่ได้ ครับ ครับผม ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผม ครับผม ได้ครับ ครับ พี่คนนี้ พี่คนเนี้ยเป็นเนี่ยแหละ พ่อของเสียนะ พี่คนนี้ นี่จะไปตรวจสอบการทุจริตในราชการ
เขาไปตรวจในกรณีใครในนี้
ไม่ใช่ก็ตรวจเขาต้องมีคำร้องมาก่อนถึงจะ
คำร้องใช่ไหม
พอมีคำร้องเขาก็จะลง
จะลงพื้นที่ ว่าใครเป็น
เออมีคำร้องมาก่อน
ใช่
วันก่อนจังหวัดตรัง พวกอบตนี่แหละ เห็นว่าหลุดจากตำแหน่งไปเป็น10 ปีแล้วนะยังโดน ของที่ดิน
ที่แถวไหนเป็นของรับเจาะพระมั่ง
ของพระ ของพระ
กรอบพระอยู่เตาปูนครับพี่
ตรงไหนคะ
อยู่เตาปูนครับ พี่ในตลาดเตาปูนนะมีสองสามเจ้าครับพี่ไปหา
ในตลาดใช่ไหมคะ
ครับผม
ในตลาด
ของพี่นันนะแกไม่ทำงานด่วนๆนะ
งานเยอะ
เออพี่นันนะ แนะนำไปก็ เขาไม่ได้ทำหรอก
ไม่ได้ทำให้เดี๋ยวนั้นเลยล่ะ
ใช่ แต่พี่นันน่ะถ้า100ให้200แกทำเลยนะ
งานเร่งด่วน
<laughs> จริงพี่นันเนี่ย ทำพระผมหักอันหนึ่งเลยอ่ะ
โอ้โห
พระพ่อตาผม
มาเลยครับผมเหรอ
ครับผมหลวงพ่ออะไรผมเหมือนกัน แต่ว่าพ่อตาไม่มีแล้วผมก็เลยหยิบมาเป็นเพื่อนสิริมงคล หยิบมาอันหนึ่งเอาหยิบไม่ต้องเลือก พระเขียวเอาไปไว้ ผมเอาพระท่านเขียวกลับมาก่อนพระท่านเขียวรอผมก็อยาก ไม่ให้ เก็บไปเก็บมาหา พระ เก็บไปเก็บมาหา
ดีนะรถผมหมดแล้ว
แล้ว
แล้วไอ้จ้างมันยึกอย่างแต่มันก็ยังทำได้อยู่มันก็ยังขายของได้อยู่ แต่
แต่ถ้าวงการนาฬิกานี่ออกไปเลยเหรอ
แต่ ผมออกเลย
แล้วจ้า
ไม่ได้ทำเลยไอ้จ้ามันก็ไม่ได้ทำเลยมันก็ทำจัดขายตลาดอย่างเดียวหัวก็หมุนแล้ว
เออ
แต่ถ้าทหารไปยึดก็รายได้มันก็ขาดไป
ยักษ์เก่งยักษ์เก่ง
20,000 กว่านะ เออมันก็ไหลไปมันก็คุยเก่งด้วยแหละ
เออว่าการค้าเขาแบบ
ถ้าขายของอย่างเดียวก็โอเคนะมันก็ได้
เก่งนะจ๊ะ
เยอะกว่าเงินเดือน แต่เงินเดือนมันหายไปไง
อ่า
เพราะแต่ผมก็ต้องตื่นอยู่ดีอะตื่นตี 3ทุกวัน